ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ซี เจ Slide นะคะ วันนี้เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เราจะถ่ายที่เราจะไปร่วมกิจกรรมอบรมนะคะ เป็นอันนี้ ชื่อว่า โอ้อะไรล่ะ ร่วมกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการและผลิตสื่อเพื่อชิงรางวัลนะคะ เป็น อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้อะคือไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ Local Storytelling และสื่อสารเล่าเรื่องท้องถิ่น at เชียงรายนะคะ วันนี้เราจะถ่ายกันสองวันก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ มันจะเป็นไงก็ไปรอติดตามชมดูกันนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะแต่ว่าจะลงเท่าที่เราถ่ายได้ก็แล้วกันนะคะ Let's go รอเพื่อนมารับค่ะ
ยิ้มอย่างนี้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักของเรานะคะ
โรงแรมริเวอร์เทล
ไม่รู้ว่า อะไรนะ
โรงแรมริเวอร์เทล
โรงแรมริเวอร์เทอร์
เทล
อ๋อริเวอร์เทลใช่ เราจะทำอะไรกันบ้างก็ไปรอติดตามนะคะทุกคนปวดหัวมาก จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ
ประสบการณ์นะคะเพราะนั้นในความสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ แล้วใช่ใช่ไหมคะสอนยังไงด้วยเนาะเล่าไปไม่พอ
เปิดเผยข้อเท็จจริงทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน
อ่ะเราจะเห็นสงครามสร้างด่วนนะเพราะวันนี้เราจะมาสร้างด่วนกันเนาะ
โอเคเราเพิ่งไปพักมานะคะตอนนี้พักเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาฟังกันต่อ
ด่วนขนาดไหน สิบห้า นาทีเสร็จอ๋อไม่ใช่ เทคนิคกับอาจารย์บอลได้เลยเห็นไหมคะมันจะต่อไม่ต่อสำคัญมาก อันนี้คือตัวกำหนดเลยว่าเราจะ
อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ใช้ชีวิต
สมมติว่าแต่ละท่านกินข้าวกันเสร็จ
ยังไง
ใส่เสื้อไม่เหมือนใคร
เร็วก็อาจจะเดินเล่นเดินอะไรเผื่อจะได้ไอเดียเนาะ
ตอนแรกจะใส่เสื้อดำมาแล้ววันเนี้ย
อ่าครับ
ประมาณนะคะบ่ายโมงตรงนะคะเพราะเราจะได้รีบมีเวลาทำกันเยอะแล้วก็กลับบ้านเร็วๆเนาะ
คิดไงไม่รู้อยากใส่เสื้อสีอื่นมา กลัวดูมืดมนไปอย่างนี้ แต่ไม่
อ่าแต่ก่อนหน้านั้นครับ
บ่าย
เราต้องบันทึกภาพเป็นที่ระลึกก่อน
ถ่าย อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนรับประทาน
แล้วเราจะไปกินข้าว
ไปแล้ว
อาหารนะคะ
แล้ว
ซี่จังเลย
ขอเชิญทุกท่านถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปนะครับ
ร่วมกันเป็นที่ระทึกนะคะเชิญค่ะ
ร่วมกัน อ่าใช่เป็นที่ระทึก
เชิญค่ะแล้วเดี๋ยวไปรับประทานอาหารกัน
อย่าเพิ่งปิดนะ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเที่ยงเสร็จ ตอนนี้กำลังเดินเล่นอยู่ เดินย่อยอาหารไม่รู้ว่าย่อยหรือเปล่า อันนี้คือที่เราเจอในอันนี้ แล้วดูจุ๊บ ต้องเดินไปอีก
อยู่ไอ้ที่ต้นไม้บางนั้นหรือเปล่าที่มันเป็นหลังคาแดงๆอ่ะตรงนั้นหรือเปล่าที่เป็นป่า
ไม่รู้ ไป กลับฐานทัพ
สีเข้มมากเลย
อะไรเสีย
น้ำอ่ะ
มันกำลังโกรธเราอยู่อ่ะ ครูภาษาไทยบอก <laughs> นี่มือเมื่อกี้
อ้าวด้วยนะครูไม่ใช่ครูเป็นครูภาษาไทย
อืม
แล้วเรายกครูชีวภาพมัน ไม่ใช่ช่วงเที่ยวหรือเปล่าห้องลงห้องเลย
เมื่อกี้ปรับแสงขึ้นแล้วหน้าแป๊ะแปะ
แปลกแปลก แปลกแปลก
แต่ว่าเราชอบถือกล้องเงี้ย
อยากนั่งเรือ
เขาถามว่าเราชอบถ่ายรูปยังไงแล้วเราก็บอกว่า ชอบถ่ายอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไป ปฏิบัติใช่ไหมต่อไป
ปฏิบัติธรรม
ไปกันต่อ
เนาะเจดีจะไม่สวยก็แล้วแต่หรือแค่ท่อนกลางก็ได้ หรือวินาทีถ้าว่าพี่ๆเขาวาดรูปมาแบบเนี้ยหนูหนูจะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าไม่เช้าแล้วกลางวันแล้วบ่ายแล้ว ของวันอาทิตย์วันที่สองนะคะ
บ่ายวันอาทิตย์
เมื่อวานเราถ่ายไปน้อยมาก เราก็จะลงเท่าที่เราถ่ายได้นะคะอันนี้มีชื่อร้านว่า
คิมาน้อย
คิมาน้อยเดี๋ยวเราจะเปิด ป้ายร้านให้ดูอีกทีนึงนะคะ ป้ายร้านอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจะถ่ายตรงป้ายร้านอีกทีเราสั่งน้ำไปแล้วนะ
ขอขอ
เราสั่งชาเขียวหวานน้อย
มอมืด
แม่ภาษาตะกร้าได้ยังไงอะเธอ
รู้สึกร้อนมาก
ถุงเท้าแม่เป็นที่นอนเหรอ
อืมอืม อืม
ตามันใหญ่มาทำเนี่ยตาใหญ่มันเจ็บตาโดนลมตลอดอะ
นี่ เป็นรูปหัวใจอ่ะเธอเคยเห็นปะ
อืมแล้วก็อ่า
ใช่ปะ เป็นปะแล้วเราก็
เออเป็นในวันเนี่ย
อย่างนี้ เธอก็ฝั่งนู้นสิ ไม่ใช่เธอเอาหัวออกมาอย่างเงี้ยเออ
แม่วางสายแล้วนะคะ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ตลกอ่ะ
ฝืนพยายามฝืนมากเลย
ทำไม่ได้แต่ก็อยากทำ
เล่นตามภาษาวัยรุ่น
ข้างในดูชุลมุนมาก เห็นเงาเราตรงนี้ด้วย
วัยรุ่นกะยังวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นตอนปลาย
เดี๋ยวไปถ่ายตรงหน้าร้านให้นะทุกคน
ยัง มีเสียงวัยรุ่นเยอะ
หน้าร้านหน้าร้าน
มีมีวัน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 นี้ถึงไปอบรมมีมากับสาขาเองไงก็คือสา
ถ่ายหน้าร้านนะครับ
เรื่องเขาบอกว่า
หน้าร้านโอ้ โอ้ยตัวโอ้ยโซนนี้ก็มีตรงเอ้ยโซนนี้ก็สวย ถ่ายหน้าร้านก่อนนะคะ หน้าร้าน เห็นปะ ดีเด็บ มีงานอาร์ต จะเป็น
เดินนุ่มเดินนุ่ม
บรรยากาศคร่าวๆของเรานะคะจาก
แต่ว่าเดินไปจากเท้ามันก็จะ
ตรงหน้าร้าน
แค่มาต้องให้มัน
มาข้างใน แล้วก็มาฝั่งนู้น
แค่มาต้องให้มันเดินตึงโลหนึ่งอะ
แต่ห้องเนี้ยห้องนี้สวย
เวลาเดินขึ้นอะ ถ้าใส่รองเท้าโอเคอยู่มันเดินปกติอยู่
มีกระจกด้วย
แต่ว่าถ้าเดินเท้าเปล่าอะมันจะยังเจ็บอยู่
มาเราแยกคำพูดเลย
ต้องพยายามใส่ถุงเท้าใส่รองเท้า
เราต้องไปฝั่งนู้นทุกคน
สบาย อืมก็ก็ลงนั่งเบาๆอยู่เวลาลงบันไดมันจ้าหน่อยนะแต่เวลาเดินปกติอะเดินปกติอยู่
เปิดเราเปิดเพลงทิ้งไว้ ได้ยินไหม <laughs>
ได้ยินได้ยินเนาะ
เราตัดไปตอนที่เราได้น้ำ
เออ ก็ต้องช่วยด้วยลูก
เลย
อาจจะเป็น ถ้ากลับไปถึงเราจะกลับหอเลยไหม
บอกหอใช่ไหม
ไม่ไปเที่ยวแล้วเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
ว้า โอเคมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอียงว่ะ
ไม่เป็นไรดึงออกมาเลยดึงมาฝั่งนี้ดึงมาฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้ดิ เออเออ
ก็จะ
เห็นไหมนั่น
เห็นอยู่
เออ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะกลับบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอ กันที่หอนะฮะ เพราะว่า อยากนอนแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึง หอเป็นที่เรียบร้อยแต่ไปดูน่าซีดมากวันนี้ก็คง ไม่มีอะไรมากแล้วก็คือเราจะรวมวันเสาร์เมื่อวานแล้วก็วันอาทิตย์วันนี้รวมกันให้เป็นคลิปเดียวกันแล้วเราก็จะ ออกมาประมาณไหนหรือว่า ได้ขนาดไหนก็ตามนั้นนะคะ คลิปหน้าหรือว่าคลิปถัดไปเราจะทำอะไรก็ไปรอติดตามชมดูนะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด follow หรือว่า subscribe ซึ่งความหมายเหมือนกันให้ ซี จี Slow ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากร้านด้วยนะคะทุกคนสามารถไปอุดหนุนกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย